สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันกับแม่นาง Channel เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้จะพาเอาไว้อาหารมาให้กวางแสดง
เอาเฮ็ดมือแบบนี้ คันจะให้อะเดี๋ยวมันกัดนิ้ว แซ่บบ่
อืมเดี๋ยวเบิ่งพุ่นน่ะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งเขาเพิ่น ถือให้แม่ติล่ะ แซ่บบ่ลูก จะกินมื้อกันเด้อ มื้อเขาเพิ่น ตัวอื่นหนีหมดล่ะ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับหมดแล้วลูก หมดแล้วค่ะ เครียดให้ซะล่ะว่าเบิดหน่อยว่าหน่อยเบิ่งหน้าเพิ่น
ปะ
นี่แหละจ้ะกวางอันอยู่นี่จะเป็นแบบ
มา
คนเขามายางได้เนาะจ้ะเนาะ กะให้ได้เฉพาะอ่า แอปเปิลจ้ะกับกุลิโอยเออหมากอีหยังล่ะ
เสร็จแล้ว
แครอท <laughs> เบิ่งตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นดัง สิหยอกน้องต้นเด้อนะ เขาก็แหลมแหลม
ย่านมันทังใส่
<laughs> เออ หาลังโตเขาเพิ่นจะสิใหญ่ๆเนาะจ้ะ กวางหลายจ้ะ ไปพุ่นน่ะเป็นป่า ป่ากว้างแฮงมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆจ้ะ นี่เลย นี่เป็นเอ่อในรอบสิบปีแล้วเด้เนาะน้องต้นเนาะ ตั้งแต่น้องต้นมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบน่ะจ้ะ ตอนนี้ลูกก็จนสิบเจ็ดสิบแปดละ ก็เลยอยากพามาเพราะว่ามื้อนี้ว่างเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากพาลูกมาเบิ่งอีก ว่างๆกัน บ่ได้ไปไสจักเที่ยก็เลยออกมาเบิ่ง กวางน้อยเพิ่นอยากไปหากวางน้อยพะนะ มันจะกินให้ลูกบ่ล่ะบ่แม่นมันอิ่มแล้วบ่ลูก งามดีแท้ โน่นนี่ยางงามเลยจ้ะต้นไม้ต้นนี้เบิ่งดูพุ่นน่ะ ยางใหญ่ สูงใหญ่มาก เห็นบ่จ้ะ สามสี่ตัวเบิ่งเพิ่นเหลียวเบิ่งเฮา เห็นบ่จ้ะ <laughs> โอ้ยหลายนอนอยู่พุ่นก็มี นี่จ้ะนอนอยู่พุ่นน่ะ เต็มเลยจ้ะ นอนเคี่ยวอหย่างนี่ค่ะ บ่ได้ตื่นเฮาได้ห่างประมาณอัน ร้อยเมตรนี่ ร้อยเมตรถึงร้อยห้าสิบเมตรส่ำนั้นล่ะนี่ เอามาเบิ่งแม่ลองเอาย่างไปเบิ่งมันสิ เห็นไหมฮะ เบิ่งเปียงนั่นมืออยู่ไกลๆนึงแล้วก็บ่ลุกเด้ เอาบ่ ไม่รู้ฮะ <laughs> นอนเบิ่งหน้าบ่ได้ตื่นบ่ได้หยัง ไปด้วย น่า เก่งคักแท้นอนกิน เด้ จ้ะ เห็นว่ากินจากมือเฮานอนกินเสย นั่งอยู่นอนกินคักเนาะเนี่ยแม่
ไปวะ
มา <laughs>
บ่
เอาน้องต้นกล้าเอาให้สั่นก็นาน
หืมต้นอยากเห็นมันกินแบบนี้
เพิ่นย่าน มันบ่ลุกดอกเบิ่งมันนอนรอกินอยู่นะ ลูกก็ย่านนะพี่น้อง เอากินเจ้าของเองเอา
มันกินมันสูดจบเด้
โอ้ยเถิบเข้าไปใกล้ๆมันไกลแล้วมันก็ลุกตัว <laughs> ย่านเขามัน
เท่ดีแท้
นอนถ้ากินหนาวเถิบไปอีก <laughs> เออนอนให้นอนให้ถ่ายรูปดีไว้คนนี้ เฮาเข้าใกล้ได้คัก
เอาเอาไปไว้เลยแครอทไปก่อน
<laughs> แค่รถยัดใส่กระเป๋าหาบ่เห็น
หาแครอทกัน
<laughs>
อืม อืม
เอาลงไปใกล้ๆดังมันเออนั่นน่ะ นั่นล่ะ
แซ่บปะ
อืม แม่ดิกัด
จอบเปิ้ลมา
หืม
จอบเปิ้ลมา จะยี่ว่ากับมันอยู่นี่น่ะ เออเดี๋ยวอยู่กับกันนะ
<laughs> นอนเหลียวเบิง คือเราบ่ติ่งเลยนะจ๊ะ นอนเอาให้กินนอนกินอยู่เลยบ่ลุกบ่ขยับเลยจ้ะ ก็บ่เป็นตาย้านดอกเขาเขาสิบ่บ่ได้บ่ได้ดุร้ายนะจ๊ะสัตว์แนวนี้เนาะ อยู่นำคนตลอดจ้ะ <laughs> น้องต้นโอ้ยนอนแล้วเด้อเบิ่งดู เอามาคือคืออั่น เป็นตาฮู้จักความแท้ อืม เบิ่งเนี่ยเพิ่นนอนนะ หึ หึ ยะ เอาคือบ่แกะให้แม่เนี่ย
แกบ่เป็นกัดเอา มันคือบ่ลุกกิน ใหญ่แท้
แกะให้แหน่ให้มันน้อยกว่านี้
อืม เอา ได้บ่
<laughs> นอนกินนะ อืม เป็นเสือนอนกินไปเลยอ่ะ มึงดู เอาให้กินในมือก็กินได้เซย คือเราบ่ย้านน่ะจ้ะ นี่จ้ะ เขามีอ่าป้ายบอกเนาะจ้ะเนาะ กวางแต่ละชนิด เราเอิ้นกวางอยู่ซื่อๆแต่ว่าเขาเขาจะบ่คือกันจ้ะ เขาจะมีความแตกต่างกันเนาะ แต่ละชื่อ แต่เราก็เอิ้นเป็นชื่อเดียวกันเบิดเนาะ คือบ่บ่แยกแยะบ่ออกนะ แต่เราก็มาเบิ่งเขาเขา เห็นบ่จ้ะ ตัวนี้ ให้อาหารมันเมื่อกี้นี่ คือตัวนี้จ้ะ เบิ่งเพิ่นยำกุลีโอยยากพู้นน่ะ โอ้ย
ครับ
ขาสั่นดอดๆลูกเอ้ย เบิ่ง อันแข้วเพิ่นคือสิบ่มีนะจ๊ะ เงี่ยงไปเงี่ยงมาอยู่พู้น ปิ้นทางนั้นปิ้นทางนี้ก็บ่แตกให้เลา เขาให้เป็นหัวจ้ะ เพิ่นบ่บิให้มันน้อยน้อยเนาะ บ่หักนะ อืม อันนี้อีกหมู่หนึ่งเนาะจ้ะ วังหั้นพ้ออั่นเขายาวยาวนั่นก็อีกพันธุ์หนึ่งจ้ะ เบิ่งสีกับลายเขาใส่กัน หม้องแตกต่างคือตรงเขาอะจ้ะ หือ
กินแล้วติ
อืม เอาตัวให้ตัวใหม่ลูก ตัวนี้ได้กินก้อนใหญ่แล้ว อืม หลายหลายจ้ะเอาตัวนั้นคือดำกว่าหมู่
อยากได้ลูกมัน อยากได้ลูกมันนั่นนี่มามาแล้ว
<laughs> พู้นน่ะเพิ่นแล่นเล่นม่วนหลาย <laughs> พู้นน่ะเสียง
โอ้ตัวน้อยอยู่ข้างหลัง
อ่า แม่เพิ่นเอิ้นอื้ออื้ออยู่นี่
นิ้วนิ้วมาแล้ว
นี่จ้ะ เออ หลายแรงน่ะจ้ะ ตอนมาแต่ก่อนก็หลายอยู่แต่ว่าก็เพิ่นเฮ็ดข้างในหม้อง ข้างในหม้องย่างบ่ได้ดีเท่านี้เนาะ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะ แต่มาปีนี้คือดีเลยจ้ะ
ต้นอันนั้นก็สิเก็บเห็นบ่
เออ แม่นอยู่ หมากเกาลัด ต้นเกาลัด แต่ว่ากินได้คือกินบ่ได้บุ อืม เอาตัวนี้ตัวผู้ติลูกสีดำ แม่นบ่
ว่ามีเขาน่ะ
เอาติ ซ้ำเพราะสีแล้วดำกว่าหมู่ เพิ่นแล่นใส่แนวกิน <laughs> ญาดกัน เอาออกมาแม่แอปเปิลน่ะ น่ะ มันท่าลูกเด้ <laughs> เหลียวเบิ่งอะนะ น้องต้นคือบ่ให้มัน
ไม่
โอ้ย มันก็นำอยู่ เหลียวนำลูกอยู่เนาะ เหลียวเบิ่งหน้าเสยอยู่ มีหยังให้ฉันกินบ่เพิ่นว่า <laughs> คนก็เอาอาหารมาให้หลายจ้ะ <laughs> อืม ตบมือเพิ่นนึกว่าตั้งแต่คนเอิ้นไปเอาแนวกินย่างเข้าหาเลยนะ บ่ได้ตื่นคนเดะจ้า คนตบมือเพิ่นก็ย่างเข้าไปเลย เพิ่นก็คิดว่าเขาเอิ้นไปเอาแนวกินนะ อ่า เด็กน้อยตบมือเล่น เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังให้กินบ่ติ โอ้ย พู้นน่ะ เป็นสวนใหญ่จ้า หมู่หนึ่งก็บ่สนใจคนพู้น เพิ่นหากินของเพิ่นเอง งับงับอยู่ข้างน้ำ